ขอบคุณหลายๆเด้อมื้ออื่นเช้าสิซื้อขนมมาช่วยกิน พุทธมณฑลอีสาน พุทธมณฑลอีสานนี่คือถิ่นฐานอารยธรรม ถิ่นเมืองสาวงามมีผ้าไหมล้ำเลิศค่าสุนรูความงามใจเรื่องลึกไกลแต่จากศิลาเมืองการศึกษาคือมหาสารคามคือมหาสารคามบอกความเมืองนี้เพิ่มพูนบอกความเมืองนี้เพิ่มพูนและอุดมสมบูรณ์ด้วยความดีงามบุญเดือฟ้าเมืองสารคามบุญเดือฟ้าเมืองสารคามขึ้นสามคำเดือนสามของทุกปีเป็นประเพณีสืบมาช้านานนมัสการ องค์เจ้าพระธาตุนาดูนเดือนสามด้วยความมือวันเพ็ญเดือนสามนั้นพอมันมาจากบูชาต้องคอยพบกันแท้แม่นสุขีจำปาสีนครนบุญอำเภอนาดูนบ่ขึ้นบอกเที่ยวผู้สันทรัตน์จันแวะท่องเที่ยวสวยงามแท้แม่นอีหลีว่าปีไปดูกล้องยาว ว่าปีไปดูกลองยาวสาวสวยไม่เบากลองยาวเสียงดีสงกรานเที่ยวโกสัมพี สงกรานเที่ยวโกสัมพีลงอาบน้ำที่น้ำมาก็ลิ่งสนุกตะกินเที่ยวชมเมืองบอน กุดบายให้แลหาดบานเย็นกุดบายให้แลหาดบานเย็นใครยังไม่เห็นและเป็นตาวันซ้อนบ้านแพงบ้านหม้องามงอนบ้านแพงบ้านหม้องามงอนน้องแต่ช้างเราสารสินค้าเป็นอื่นเจริญรุ่งเรืองวัฒนธรรมน่าเชื่อนะทั้งผลลำพันปาดูละปูทุ่งกระบอกปูสวยงามลายสีเพียบพร้อมปูสวยงามลายสีเพียบพร้อมบ่มีแล้วว่ามันที่ไหนอยากขึ้นไปใกล้ๆกันทราวิชัยกราบไหว้หลวงพ่อพ่อผูกมิ่งเมืองแล้วไม่เห็นพุ่นนอพ่อพรให้แม่นสุขเย็นยามตาเว้นแล่นคอยนัดแฟนคอยไปตาบอกเก่านัดแฟนคอยไปตาบอกเก่าแกงเลือจางสารคามพุ่นเจ้าแกงเลือจางสารคามพุ่นเจ้าไปเศร้าเด่นให้เสียใจใครไม่เคยไปขอเชิญน้องพี่ไม่เคยไปก็ขอเชิญน้องพี่ สารคามมีดี อีหลีเด้อ โดยเฉพาะบอลระบือไปซิมมันแก้วเงินล้านแอปเปิลอีสานแค่น้อยหัวใหญ่เด้อแม่เด้อพี่น้องบ้านไทย มันแก้วเลือกเลยปีใหม่นัดเจอเที่ยวบอระเบือ มันแก้วเลือกเลยปีใหม่นัดเจอเที่ยวบอระเบือเกลือใต้ดินเลือชื่อน้องบอระเบือเจ้าพ่อชุมคำกราบไหว้ขอพรหลวงปู่จ้อยที่เมืองแก่ดำ กราบไหว้ขอพรหลวงปู่จ้อยที่เมืองแก่ดำอยู่นนพระเลือดลำสาวสวยไว้งามคนใจมากนี้ ใกล้เมืองว่าปีไปที่พยัคฆ์ภูมิพิสัย ใกล้เมืองว่าปีไปที่พยัคฆ์ภูมิพิสัยข้าหอมมาที่เรื่องไกลซึ่งน้ำพระไทยเมตตา จงเสริมฝีมือต่อผ้าไหมทุ่งกุลาจางสีสุราชงามตามีคอยลำคาหลากสี ชื่นชมคนดีเมืองกะหล่ำปลีเงินล้าน ชื่นชมคนดีเมืองกะหล่ำปลีเงินล้านสายบาทไม่ลำตาผู้หญิงหรือนางน้องพี่ เที่ยวเมืองจะยืนไหวพระใหญ่ซื้อไว้มันมีสุขเป็นพระรำของดีเที่ยวประเพณีที่เมือง กลับมาคุณลังทังทีกลับมาคุณลังทังทีของฝากสดีไม่งามลังคาใส่ดอกบานเพื่อพอลุงไปป้า แม่ป่าแม่ป้าแม่ป้า แม่ป่าแม่ป้าแม่ป้าคนดองเรื่องสาเลี้ยงพระไม่ทองเรือปิดหลังกระทะไม่ทองเรือปิดหลังกระทะสะดืออีสานไปมาต้องมองประตูมองกอสารคามหลังคาตะกาศิลานครดู13อำเภอสวยงามแท้ ไปมาแม่ ปานสอนนี้ ที่มาเลที่อยู่ สาวลำวงนั่งก่อนหมดรอบแล้วโอ้ยสอนนุ่มเสือขาวเด็กเกี่ยวสาวลำวงเป็นสิบ <laughs> เมื่อนี้เกี่ยวฟรี บ่ได้ตีตัวบ่ได้ใจครับบัตรโอ้ยจะเป็นคุณไม่เลี้ยงเมาเอ็ดดีอ่ะอันนี้เป็นเกินเนาะคุณพ่วงพันเนาะมาพบพอกันใหม่ตามธรรมเนียมคนไทยไปก็ต้องล่ามากกัน มาลำกันก่อนก็เตือนอยู่เลย
มันคือเป็นสีผึ่งวิ่งเพ่งแว่ง หูจะได้มา โอ้ เอาก็ลูกนกขอดเด็ด เอากระแมนอยู่แต่เขาก็ปงขนบัว
เราต้องการอย่างมูเจ้ามาน้ำกันต้องมูใจไปถ้าเราไปหาอยู่หากินสักก่อนเอาเงียป้อนลูกนกเขาสักก่อน
คอยหูใจคืออย่างตัวคันขึ้นห้านมากเลยคันบ่ได้ซอยนี่บ่ยอมเด้นี่เพิ่นบ่นี่ เจ้าบ่หูจักใจคือข่อย ซัวข่อยสิหูจักใจก็โอ้ยใส่เวลาบ่เป็นธรรมดา ซัวสิแปลได้แต่ละคำก็ได้เอาซอยจักบาทกันน่ะพอโอ้พี่เอิ้นพอบ่ได้อีกละเครียด เพราะว่าบ่ทันมีเมียจ้าเถื่อ เป็นบ่าว
ว่าอยู่ตรงนี้เจ้าเอื้อนเล่าพีสันติ ว่าจังบ่ยันขี้กากินปากเจ้าของเนาะ คือเป็นมัดเนี่ยก็ได้หวัดดีไอ้ <laughs> ไอ้ยังไอ้เรื่องยศเอาว่าใช่ไหมเบิ่งก็ได้ไอ้เรื่องยศแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
บอกดีๆบอกดีๆไอ้เรื่องยศแม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ครับ
โอ้ยคือเหียงไงเห็น อันเดียวอันอันเดียวอันเอา
บอกยังมาคอนเนาะ ฟังใจเนี่ยสองคน สอยเนี่ยข้ามาข้ามูเนี่ย เอาสายที่นอนมันข้างสอย ให้มันไปไม่หายหายจาก หายมาหาไม่ปูจากเทียน เอาสายที่นอนข้างสอย คนตาบอดที่คนตาดี ที่มันนี่ไม่เห็นหีจักเกีย
เอ้ยหน่อยๆจังสิกับมีหัวใจน้ำโมเนาะ
มีอยู่ชั่ว
มีตั้งหัวใจติ
ครับ
ว่าสั่งบ่คือหมอแค้นเด้อหมอแค้นมีหัวใจบ่
มีหัวค่อย
เอ้ยมันจะสร้างอนุญาตบาดคำปากหมอแค้นปากหมอลำปากกบปากเขียดปากบ่ละเอียดกับแม่นปากหมอแค้นปากหมอลำปากได้เงินได้คำกับปากหมอลำคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้ผู้ฟ้อนอยู่ตั้งแต่อีแม่เฮาก็ได้เงินคือกันจะเป็นดีครับเจ้าภาพก็ได้เนาะ จะว่าซอยตีนั่นก็ได้ โอ้ กันถ่ายวิดีโอน่ะยังดูแต่บ่หมดเข้ามา แต่มันไม่เห็นแล้วสามสาว ไอพี่เอ็มก็จะมันดีขอบคุณเด้อเสียสมพร ดังดีทั้งเสียงใสทั้งภาพมาย่ำไหนก็ได้ไม่ตะสอนเอาบ่บอกหลายใหญ่ห่างคุณพ่วงพันยกต่อไปเป็นหน้าที่ของเจ้าเด้อเถ่าเด้อบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรบาปเป็นจังไหนบุญเป็นจังไหนคุณพ่อบุญเรื่องเฮาผู้สั่งน้ำพระบุญหามื้อนี้สิได้รับหรือบ่ เขาจะเอาตัวนี้ <laughs> ขอบคุณเด้อมาดาสันเด้อ อ่ะบาทนี้ว่างันมันเกินจะน้อยเนาะบ้านอยู่นอนของเจ้าอยู่ไสบัด ข่อยมาจากเมืองมหาสารคาม สาวงามสมสาสมลือนี่อยู่เมืองเสลภูมิบ้านอยู่นอนอยู่ใสสีห้องหัวใจมีเราไปละสามี สีห้องหัวใจน้อยๆพ่อสิ ให้ผู้บ่าวบ้านไฟห่อได้อาศัยหรือบ่ มีสู่มีแฟนเราไปไงปะนี่เคยเล่นบักไลง้อไรค่อยขึ้นโคกขึ้นโน้นย่ำมาขึ้นจากเธอเราบ่เคยกินตำบักหุ่งย่ำตีหนึ่งตีสองจากเธอเราไป เฮ็ดตำบักหุ่งย่ำแล้ว กินฮอดตีห้าคนมันยังเซียนกันอยู่เท่า โอ้ย ก็บ่เรียนเสียสั่งก็บ่พ่อมามื้อนี้ที่เราท่านผู้มาท่านท่านซุ่มท่านเสียงท่านเงินท่านทองจะว่าเอาดีๆเด้อว่าที่ว่า พิจารณาเขามาแล้วแนวเด้มันสิดีแนวเด้มันสิจังเฮ็ดไปบ่ได้ขึ้นแนวอื่นแนวไกลเลยขึ้นว่าเป็นไทยแห่งเดียวกันไปเลยว่าที่เฒ่าอย่าถืออย่าซ่าเด้ออาเทียฟ้อนไปแน่สุนนิดสุนหน่อยก็อย่าสว่าข่อยเด้อคุณพวงพัน มันบ่เนียงบ่แน่บ่แน่บ่นอนดอกสังขารก็จะแพงเห็นบ่นี่คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพแม่ศิลาพ่อผู้ใหญ่สมพงษ์เรากินเราท่านโอ้ยโศกหมานเถือกเลขเถือกหวยเถือกเบอร์เห็นยังบ่พ่อได้ก็ได้บ่พ่อมีก็มี ดีบ่แต่ว่าจะบ่ให้เรามีแนวเดียว บ่ให้มีเมียน้อยอีแม่ศิลาว่า แนวอื่นมีได้ เด้อพี่ผู้ใหญ่เด้อ มีได้อยู่ขึ้นนี่มีกับมีเมียหมอลำนี่แต่ว่าบุญเศร้าเว้ากันคงไหม
เพิ่นว่าจังสี่ตัวไพบูลย์
เป็นยังไงเท่า
ขันผัวดี ขันผัวดีให้เรากินเอ็มร้อย แต่ว่าขันผู้ใดไม่มีเมียน้อยให้มันกิน M16
โอ้
มื้อนี้ระวังดีๆนี่
ย บ่คือได้ยินแต่ M150 M16 กัน
เมื่อใดก็สิได้ยินข่าวอยู่ดอก
ระวังดีๆนะหมอแค้นเจ้า ธรรมดาละคุณพวงพันธ์ เพิ่นกล่าวไว้มันถือความเจ้าว่าเนาะเท่าเนาะ เพิ่นว่าจังไหนเนี่ยก็ฟังหยังก็บ่ทอฟังล่ำล่ำหยังบ่ทอล่ำพระเวทเทศบ่ไหนบ่ทอเทศมาเลยไก่หยังก็บ่ทอไก่บ้านย่านใดก็บ่ทอย่านตายสายหยังก็บ่ทอสายแดงแค้นหยังก็บ่ทอแค้นเก่าเศร้าหยังก็บ่ซอเศร้าโศกโศกบ่ไหนบ่ทอโศกบาดได้เมีย น้อย เอา เมียซื่อๆโศกหยังบ่ทอโศกบ่ได้เมีย ว่ามันก็อยาก M16 อยากกินแต่150นั่นแหละ M16 พออยาก โศกหยังบ่ทอโศกบ่ได้เมียเสียหยังก็บ่ทอเสียผัวเด้อคุณเด้อ เพิ่นว่าเสียทองก้อนเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครสมัยเก่า แต่ว่าสมัยใหม่รุ่นเจ้าเขาเจ้าบ่ว่าอย่างสั้นสมัยนี้เขาเจ้าว่ามีทองก้อนเท่าหัวเอาผัวไปเลย แต่ทองหัวโปมือก็เอาแถมแฟบอีกสอง ถุงบักใหญ่สองลังบักใหญ่ ฟังพันเป็นบ้าสิทธิ์ของเรา สมัยเก่าเขาเจ้าว่าเสียทองก้อนเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครเงินทองของหาได้ แต่จิตใจของหายาก พี่น้องหักได้ฝากผี แต่ว่าขันผัวเมียดีได้ฝากไข่ แรงสาวได้เบิ่งกัน นี่ละล่ะพวกพันจังไหนว่าเสียหยังก็ว่าทอเสียผัวกลัวหยังก็ว่าทอกลัวบาปลาบอะไรก็ว่าทอลาฟ้านมั่นหยังก็ว่าทอมานอนตอนอะไรก็ว่าทอตอนซีนปีนหยังก็ว่าทอปีนทองปีนทองจ้องบอลไหนก็ว่าทอจ้องอยู่ คู่หยังบ่ทอคู่ป่าน้อยก้อยหยังบ่ทอก้อยฟ้าขาวสาวหยังบ่ทอสาวกัน นี่หยังบ่ทอนี่สหกรณ์ ลาสาวบ่ลำเอ้ยเว้าเรื่องนอน ที่ว่านอนน้ำไผ่ บ่ คือนอนน้ำเจ้าสาวหมอลำสาวหมอลำ สีอุ่น คือสีอุ่น ท้องน้อยสีตุนตุนหน้าเอิกสวดสีจุง หน้าเอิกสวดสีจุงกุมหน้าเอิก เอา เพราะว่ามันเอิกอยู่พี่ว่ามัน หน้าเอิกสวดสีจุ่มกุ้มเอามืองุมจังคอยนอนนอนซ้อนบ่หมอแขนเนื้อ เป็นหยังมันคือเสดือดแห้งเทียน โอ้จักน้องจักนุ่งเจ้าของเนาะ
น้องนุ่งเขาทีนี่
น้องนุ่งเฮา
น้องว่านุ่งเหรอมึงเอ้ย
เลว่าอย่างเมื่อเลว่าอย่าง นี่ถึงน้องนุ่งเขาเจ้าก็จะส่งแพงเลยเนี่ยก็ได้ล่ำมากกัน10 20 กว่าปีแล้วว่าบ่ลึงกันจะเทียยังมาเนี่ยมันก็เท้า
อันว่าเพื่อนข่อยเนี่ยถือข่อยบ่ว่าได้อยู่นี่มันบ่ถือนี่นะมันหนหวยอยู่เดี๋ยว
มาหัวดีแต่ว่าสิรอเงินล่ำผู้เดียว
สุยพุ่นสุยพี่อยู่นี่มันหนหวยเป็นคือกันในคนเฮา
ว่าเป็นตะแพงดอกเท่าเอ้ยคนเฮาเว่าใส่ทั้งถ้ำสำคัญกับของขี่ใหญ่ให้เพิ่นใบหลดอยู่ถึงหัวจังสิก็มีแต่ขี่หัวแม่นบ่พี่อยู่น้ำหัวมีแต่ขี่หัวอยู่น้ำหูนี่ก็เอิ้นขี่หูอยู่น้ำดังนี่ก็เอิ้นขี่ดังอยู่น้ำปากมีแต่ขี่เขียวอยู่น้ำคอนี่ก็เอิ้นขี่ไข่อยู่น้ำใสนี่ก็เรียกขี่เพียอยู่วันไหนเอิ้นขี่วันหันอยู่วันไหนเอิ้นขี่วันหันอยู่น้ำหูนี่ก็เอิ้นขี่หมูอยู่น้ำตานี่ก็เรียกขี่ตาอยู่ใต้งามขาขี้อะไรไม่ทราบ ขี่อะไรพี่หมอแคน ฮะ ว่าไม่กระโดดขี่ยังไป โอ้ ว่าสั่งเว่าได้ ต้องแค่นัดปากนี่ก็เว่าได้ แล้วว่าอยู่แต่งามขาวเขาเอิ่นว่าขี่ไก่ โป ครับ เอ้ยเป็นตะเมียนเนาะ แต่ว่ามาปีนี้คือผู้งามแต่ละเท่าที่สันเศร้าที่ไฟมันไฟงามให้มันจะไหนมันคือขาวเป็นเบนแต่เท่า บัดบางปีไก่ก็มาเป็นจังสิ ปีไก่ก็ว่าโดนบัดไหนได้เนาะ30 ข้อมือนี่นะ มันก็ส่งโดนแต่ละไงโดนโดนเจอกันอาเจ้านึง โดนโดนเจอกันอาเจ้านึงโต๊ะเรื่องใสแท้งามแท้แต่ก่อนทึ่งดำทึ่งแหล่แต่ก่อนทึ่งดำทึ่งแหล่ตอนนี้ไข่เนี่ยเศร้าเหลือเศร้าดำตอนนี้ไข่เนี่ยเศร้าเหลือเศร้าดำเจอกันอาเจ้า โดนเจอกันอาเจ้านึงโต๊ะตะลึงใสแท้งามแท้แต่ก่อนทึ่งดำทึ่งแหล่แต่ก่อนทึ่งดำทึ่งแหล่ตอนนี้ไข่เนี่ยเศร้าเหลือเศร้าดำตรงนี้ก็สวยดี ตรงนั้นก็สวยดี ตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่แต่หีดำ เป้าแน่นี่ก็ได้ เอ้ยข่อยบ่ได้ว่าจังสั้นเจ้าเลยขึ้นไปไกลหีตา เจ้าคือไม่เห็นดำก็เจ้า หิมมีแต่หิมดำดำ หิมตาหิมหีตาเขาเป็นหีตาได้นี่ เยอะเขาเป็นหีตาสัวว่าสิงามว่าฉันตีว่าขิมเขียนว่าฉันมันเห็ดขาเกินเนี่ยพี่พ่อใหญ่เอ้ย ฮะ ที่จนน้ำย่อยไว้น้ำตาย่อยปกปกอยู่สักทีย่านพองามเพิ่นก็ได้อะจะได้ก็แล้วแต่เนาะเถ่าเนาะอันนี้เว้าใส่ทั้งโลกเบิ่งใส่ทั้งธรรมก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นหน้าที่ของเจ้าสิเว้าต่อเอาเจ้าบ่ต้องพี่อ้ายว่าเนี่ยหาบอลลงตรงจังหวะไว้ให้คุณพวงพันมาเว้าต่อ ก็จะแก้เสียใส่ซะเนาะก็จะมาโพดแต่ เป็นสีหนึ่งนักหนึ่งนักจังไหนบ่วันนี้แล้วเห็น สาวพวงพันเมืองเสก็ได้ มาจากไหน
มาจังสี่หัวใจข่อยก็ไหวซะเด้
เราย่านหมอลำไพบูลย์ได้ลื่น ประเภทสุดมานี่เอามาสองถุงปุ๋ย เอ้ยปานนั่นแล้ว บ่ได้บ่ยอมแพ้หมอลำไพบูลย์ก็แล้วกัน
โอ้ป่านไม่รุ่นไว้มาบ้าน ท่านไต่ว่าเป็นผู้เบาเกาหลีเบิ่งดีๆท่านเทิงว่าเป็นผู้จัดการธนาคาร มาขึ้นไล่ข้างไล่เนี่ยแต่ละทั้งไทยทั้งเสียแต่ละปะ นี่บอผู้สาวสำลีสาวสำน้อย สาวไม่ห้างไม่หมายสาวสำไงบ้านเฮาบ้านทงมนต์มีบอผู้เบาเสียไล่สด เอาไปเรียกเขาได้แม่จะไม่เป็นตาหัก เล่นเสลงแล้วมาของเจ้าลิงปอจะเบาแล้วมาเพียงเจ้าปอแล้วมาเจ้าลำแล้วมาเพียงเจ้านำลำเจ้านำแล้วมาเพียงเจ้านำลำเจ้านำแล้วมาของเจ้านำมาพอไฟบุญเด้งกาเสียตะมาสังเขาใส่กันโม เล่น ดังดังพอแค่เด็กมาแล้วหลังสังแข่งกันมาลำกันเด้อมันของสิ่งมือนี่แล้วมือในเวลาขอกระจายมาแล้ว อายุมันขวัญยืนได้ขึ้นหลายๆเรื่องของลูกไงเด้อจะมันดีครับ ทั้งฟอนซอยทั้งมีลังเบียแล้วมันมาฟอนให้พ่อ อาจารย์ดนตรีส่งตัวแทนมารับรางวัลไปปั่นกันในกูเด้อ มือกลองมือกลองลูกรอมาไหม ขอฝากเตีย ตามมือที่บอดเศร้าสะกอน ก็เฝ้าดอกเข้าละเอ้ย งานพี่น้องเข้าตน เจ้าเกิดว่าเจ้าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเจ้าก็เอาดู ใส่เสียที่ยังไง
ข่อยขอโทษข่อยตาละ ข่อยมาแล้วเป็นผู้ไม่มาแถม โอ้ย20 บาทถึงกระส่งมาสปอร์ตคือหลาย
ว่าแล้วจะแวะเขาบ้านเขาซองมามันตาไล่ วิตามินออกตัววิตามินมันออก
เอาจังสี่ซะ เพื่อเป็นการบ่เสียเปรียบกัน ให้มันเป็นเงินกลางสงซะมัน
เอาเงินกลางสูงถือไปซ้ายเงินกลางสูงซ้าย
เป็นกองกลางซะมือเศร้าผ้าข่อยแม่เซเว่นนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ IPM สุดหล่อนะครับ ซื่อสั่งสรรค์ศิลปวัฒนธรรมนี่พ่อ ฟ้อนเด้อแม่เด้อ ผู้ใดมีจัดดำปฏิเห็นเจ้าของฟ้อนละตั้นละตั้นโอ้จะเป็นขอบคุณดีพอผู้ใหญ่สมพงษ์ ให้โอกาสกันเนาะทั้งสมทั้งดำ วันไหนพอดีแล้วก็จะตัดออกเนาะ จะนำบ่ยังเจ้านำบ่เจ้าป่าแล้วว่ายังเจ้าป่าป่าจะบ่แล้วว่ายังเจ้าป่าว่าให้เป็นเรื่องกาเสร็จแต่ว่าเจ้าขอใส่กันโอ้ ดังดัง ดังนะมาบ่แค่เด็กมาแล้วละก็จังแค่กันเด็กมาแล้วละก็จังแค่กันหมอลำกันเด้อมันก่อนเสียงมือนี่แล้วมือนี่ไม่ลังหมอก็จะมาแล้วแฟนฟังนั้นยังคงจำได้หมอแค่รูปหล่อแฟนฟังนั้นยังคงจำได้หมอลำรูปหล่อกันลำนอนจะวันนี้เป็นลาก็ลำหน้ากันต่อโลก ถ้าย้อนไปก่อนด้วยแค้นนอนถ้าย้อนไปก่อนด้วยแค้นในคนฟังไม่อะไรหลงลึกหอบมือมาฟอนซุ่มกินเหล้ากับพวกเมาฟอนใส่ซุ่มกินเหล้าพวกเมาฟอนใส่ลำเด็กน้องเด็กน้อยก็ได้เล่นหนุ่มแล้วก็ได้เล่นหนุ่มเด็กหนุ่มบ่ถอยสาวสำน้อยยิกเมและดูสาวสำน้อยยิกเมและดูเป่าบอกแค้นเป่าดีเอาไงหมอลำพอละเส้นเดียลำบวน ลำบวนแบบนี้ก็นอนนอนเงยเงย เงย เงยเป้ หมอลำก็เสียงดีลำมวนหมอแค้นก็เสียงดีลำมวน นั่นได้ก็อะไรนั่นได้แม่นั่นได้ก็อะไรนั่นได้แม่นั่นตัวนี่เป็นเราห้าง เราห้างหรือบางบอกเมื่อสาวสักหน่อยยิ้มใส่ใจดีสาวสักหน่อยยิ้มใส่ใจดีว่าแค่มีการรับใจเป่าก็บ่มีขาดการรับนี่รับดีว่าก็บ่ละฟอนนั่นได้ก็อะไรนั่นได้ฟอนนั่นได้ก็อะไรนั่นได้ฟอนเพิ่นอ๋อเราไม่คงเลิกกลัว ฟอนฟอนหล่นก็ละหล่นฟอนหล่นก็ละหล่นก็ละหล่นเขาใส่กันเบิ่งขานั้นตั้งท่าฟังลำเบิ่งข้างนั้นพอผู้ใหญ่มาฟ้อนใส่หมอลำแล้ว โอ้ย ไม่เห็นดีเห็นงามปานพระเอกหมอลำเก่าแต่คุณพวงพาน
นี่ล่ะผู้จะได้เห็นพี่ผู้ใหญ่บาดนี่ล่ะจังเป็นฟอดงามคือฟอดหน่อยแท้ล่ะคุณพี่ บ่แม่นแม่ผู้ใหญ่มานำบ่เนาะ
เปิ้งขาละตั้งสาวฟังลำเปิ้งขาพี่ตั้งสาวฟังลำบันคนที่มัดแข่งพวกความบางคนฟ้อนเพิ่นไปก็เลยว่าดังบันคนฟ้อนเพิ่นไปก็ลืมหนังแล้วก็ลิ้นแน่เรากินความจังดีลิ้นแน่เราไว้กินความจังดีกินเหล้าฟ้อนไข้กว่าตีกันขอบคุณครับ ไม่ยังไง อ๋อมาบริหารเริ่มจากหนึ่งสักก่อนแม่จังค่อยไปสอง โอ้ผู้ยิ่งนี่จะเป็นมีสิทธิพิเศษของเราพี่พ่อใหญ่ เป็นผู้จัดการหมู่กันว่าเจ้า จ้าสมน้ำหนาพวกเลี้ยงว่าเจ้าของเลย บริหารแบบไหนเขาดากเจ้าของ เขาถ้าดากมันเหรอใคร เปิ้งขาลันละตั้งสาฟังลำเปิ้งขาพี่ตั้งสาฟังลำบันคนนี้บัด
ภาษีมานั่งอยู่ทางพี่ดอกมันจัง
ทางนี้ได้ทางนี้พ่อฮอดสิ เจ้าจะเริ่มไม่เลยจะมาเริ่มทางนี้แล้วไปเริ่มทางเก่าเลย ไปกับพ้นตั้งทางฟังลำไปกับเวลาตั้งทางฟังลำบันคนที่มาแข่งคู่พร้อมบางคนฟันเพิ่นไปก็เริ่มนั่งแล้วก็เล่นแน่เรากินความจังดีเล่นแน่เราไม่กินความจังดีกินเหล้าฟันไข่ควาตีกันยังมีบุญมวนกันทางบ้านคุณเศร้าแล้วทำงานลำทองเรียกว่าสั่งขึ้นเขาความดีสุขจังนี้เป็นคู่กับกันสุขจังนี้เป็นคู่กับกันเราได้ที่เป็นของดีนี่ว่าเกิดเป็นคนมาสู่ลุกไปฟัดป่ากับคนขนาดที่ดีได้จะไอ้ที่ดีคนได้ว่ามีดอกคนเฮาตีว่าได้ว่ามีดอกคนเฮาคนมารับอย่างเดียวเท่านั้นก่อนละมีตักตุ่มเขาใส่การละมีตักตุ่มเขาใส่กันเรื่องว่าวันแน่เรื่องคนบ่จอไว้ เต้าลังยิ้มให้กล้องเลยใช่ไหม ขอบคุณพี่น้องข้างบ้านเพื่อนครับไอพี่เอ็มสกอน ให้บุญใส่ท่านน้องพงพันเด้อพี่น้องเลย250ประมาณ ส่วนที่เหลือนี่พอผู้ใหญ่ที่จกซอยหรอ หน้าเวทีสนุกแล้วขอเสียงหน่อยจ้า เอาเลยท่านนี้เราพอกินเราพอละให้บ่ตีกันยังไม่บุญมวนกันทำบ้านถ้าบุญเศร้าแล้วทำงานกันต่อบุญเศร้าแล้วทำงานกันต่อกับเรียกว่าสั่งคนขาดบ่ดีสุดตรงนี้เป็นโคกับกันแล้วบ่ได้ที่ทมบ่มีนี่มนเกิดเป็นคนเนาะมาสู่บุกไปฟันฝ่านะคนขันหน้าสิดีอะไรจังไรดีบ่ได้บ่มีดอกคนเฮาซุ่มมาลำดังเดียวกันก่อนลำนี้ปรับปรุงเขาใส่ขาลำนี้ก็ปรับปรุงเขาใส่ค่ะเด้อพอวันใดแล้วก็บ่มาถึงเป็นพอใจคือดอกแม่แล้วจะไฟบุญเราเพิ่มบ่มีเศร้าพ้องพันน้องเพิ่มบ่มีเศร้าอาจารย์ผมเติมกับบ่มีการว่าตีสมให้ตัวผมนะเรื่องพอตีสมให้ตัวผมนะเรื่องแม่ขอบพระคุณลำหาแฟนเคยสู่คนยาเสียเรื่องไรผมไปยาเสียเรื่องไรผมไปผมเรียกว่าไปบนคนเดิมป้อนลืมคนยามเออ ขอบคุณขอบคุณแฟนแฟน ขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนมวนที่ทั่วแดนเป็นแฟนเสริมส่ง สนับสนุนช่วยไปบุญให้ยืนยง สนับสนุนช่วยพงพันให้ยืนยง ชื่อเสียงมั่นคงเพราะเป็นแบบเมตตา กรุณาได้ทานกรุณาได้ทานส่งเสริมน้ำยาถิ่นยาปอย น้ำยาถิ่นยาปอยคงไปบุญเสียวปานเนาะ อะไรอะไรอะไรเนาะ อะไรอะไรอะไรน้อยมาลำโอ้โหก่อนสู่ฟังฟ้าเสียงจะดังให้แฟนฟังที่ที่ดังให้แฟนฟังที่ขอให้โชคดีอย่ามีหมองขอให้เงินทองจงไหลลงไหลลงไหลลงจงไหลลง เอาท่านี้สายก่อนนอลุงเอาท่านี้สายก่อนนอลุงจงก่อนหลังแล้วก็ฟังมันยังไงไปหน้าเจ้าช้าลงต่อจงไปหน้าเจ้าช้าลงต่อเอาละนอหันนี้ลงว่าเธอสีหน้าลงแขนส่วน ก็ นั้น อันนี้ก็คุณแม่